สวัสดีครับ ก่อนจะไปฟังเลขของไอ้หนุ่มสกลครับผม มาเบิ่งพื้นที่ที่บ่าวหน่องจะสร้างกระท่อมหลวงปู่นะครับ ตอนนี้บ่าวหน่องเคลียร์พื้นที่ออกแล้ว ช่วงนั้นมันเคลียร์พื้นที่ยากครับ เพราะว่าไอ้ฝนตกบ่อยเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดินโลม นี่ครับ บ่าวหน่องเคลียร์พื้นที่ นี่ครับ จุดที่บ่าวหน่องจะเอากระท่อมให้หลวงปู่ตรงนี้นะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขาดอย่างหนึ่งก็คือลาดพื้นครับ มีคนถามมาหลายครับผม ว่าอยากร่วมบุญกับบ่าวหน่องนำได้บ่ ได้ครับผม บ่ว่ากันครับ บ่ว่ากัน อยากร่วมบุญกับบ่าวหน่อง ก็ทักมาหาบ่าวหน่องได้ครับ อันนี้บ่าวหน่องอยากลาดพื้นเนาะครับเนาะ สิได้ลาดพื้น คันลาดก็สิยาวเติบอยู่ครับ ยาวอยู่กัน เพราะว่ามีอาจารย์เพิ่นบอกว่า ถ้าจะเฮ็ดบุญ อย่าเฮ็ดผู้เดียว อย่าเฮ็ดผู้เดียว เพิ่นว่า ให้ร่วมบุญกัน บุญจั่งสิได้กระจายไปหาทุกๆคน เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับเนาะ อันพี่ๆที่เพิ่นร่วมบริจาคมา ร่วมเฮ็ดบุญมากะ บ่าวหน่องก็จะเอาไว้สร้างกระท่อมครับ เอาไว้แต่เฮ็ดกระท่อมเนาะ พุ้นละ บ่าวหน่องรอช่างมาอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อใดขึ้นเฮ็ดกระท่อม เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะถ่ายลงให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหลือนี่ครับ เทพื้นครับผม เทพื้นตรงนี้เนาะครับเนาะ เทพื้นนี่แหละครับ บริเวณนี่แหละครับ เทพื้น เฮ็ดหม่องวางกระท่อมหลวงปู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าผู้ใดอยากร่วมบุญกับบ่าวหน่อง ทักบอกบ่าวหน่องได้ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาไอดีไลน์ลงให้ แล้วก็ทักไลน์บ่าวหน่องมาได้เนาะครับเนาะ ร่วมบุญนำกันครับ ร่วมบุญกับหลวงปู่สวงครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดให้บ่าวหน่องครับ เฮ็ดให้หลวงปู่สวงครับผม เดี๋ยวจั่งใดจั่งมาฟังกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะอัปเดต บ่าวหน่องตั้งเป้าไว้ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดนะครับ วันที่ 12 พฤศจิกายน บ่าวหน่องจะเฮ็ดให้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างครับ แล้วก็วันที่ 12 ก็จะนิมนต์หลวงปู่มา ถ้าบ่มีหยังติดขัดนะครับเนาะ ถ้าบ่มีหยังติดขัด กำหนดคือวันที่ 12 พฤศจิกายน 66 ครับผม ฮู้กันแล้วนะครับเนาะ ผู้ใดอยากร่วมบุญเทพื้น บอกบ่าวหน่องได้นะครับนะ เดี๋ยวไปฟังเลขไอ้หนุ่มสกลครับผม เพิ่นให้มาแล้ว สาธุ สาธุ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับผม เดี๋ยวไปฟังเลขนำกันครับ สวัสดีครับผม บ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดของไอ้หนุ่มสกลครับผม โค้งสุดท้ายครับผม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ สิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เลยมาเว้าสู่ฟัง งวดนี้สิเป็นตัวใด เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังครับผม หลายคนก็ถามหาว่าไอ้หนุ่มสกลงวดนี้บ่ให้บ่ว่าซั่น ตอนแรกเพิ่นสิให้บ่าวหน่องไปจับลูกปิงปองแม่ฮันนี่ให้นำ พอบัดนี้บ่าวหน่องว่าบ่าวหน่องบ่สะดวก เพิ่นว่าเออบ่เป็นหยัง บ่ต้องไปก็ได้ ก็ซั่นเอาแค่ เลขฝัน เลขฝัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอาแต่เลขฝันก็ได้ บ่าวหน่องก็ว่า คันสิเอาแต่เลขฝัน แล้วเป็นหยังคือบ่เว้าความฝันสู่ฟังนำ เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอก คันเว้าไปก็สิบ่มัก ก็สิว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นว่า บ่าวหน่อง เออนา เว้าสู่ฟังแหน่เปียงหน่อยหนึ่ง บ่เป็นหยังดอกบ่าว เอาตัวเลขไปเลย เพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นมักแล้วเพิ่นก็ซื้อไว้นำ แล้วก็ซื้อไว้แล้ว มักแฮงว่าซั่น งวดนี้ให้มาสองหางครับ เลขสามโตให้มาสองหาง เพิ่นบอกว่าอย่าลืมตัดเลนนำแน่เด้อ เพิ่นว่า อย่าลืมตัดเลนนำ แล้วเพิ่นซื้อไว้แล้ว แล้วเพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นำ ซื้อไว้หลายแล้ว เลขสองโตนี่ ซื้อไว้หลายแล้ว เพิ่นบอกว่าลองพิจารณาเอา งวดนี้สิเป็นตัวใด เพิ่นบอกว่า ตอนแรกบ่าวหน่องก็สอเพิ่นนั่นละ สอเพิ่นอยากให้เพิ่นเว้าความฝัน เพิ่นจั่งใดเพิ่นก็บ่เว้า เพิ่นว่าเอาเลขไปเลย 086 กับ 089 086 กับ 089 เลขไอ้หนุ่มสกลครับ มักบ่มัก พิจารณาเอา บอกง่ายๆเลย 086 กับ 089 ว่าซั่น ก็เลยว่า อ่ะ เอาตามอ้ายว่านั่นละ บ่เว้าก็บ่เป็นหยัง 086 กับ 089 ครับ โค้งสุดท้าย ไอ้หนุ่มสกลครับ มักบ่มัก คิดเอา พิจารณาเอา เพิ่นว่า บ่าวหน่องมักบ่ล่ะ บ่าวหน่องว่า มันตรงกันกับเลขต่องวดบ่าวหน่องที่ 89 89 98 นี่ตรงกับเลขต่องวดบ่าวหน่อง 86 68 นี่เป็นเลขหลวงปู่หมุน 86 68 เป็นเลขหลวงปู่หมุน บัดนี้ เลข 0 เด้ บ่าวหน่องถาม ก็พยายามสิเว้าออกดอกเรื่องเลข 0 ล่ะ เลข 0 เป็นเลขปู่พญานาคเพิ่นให้มา ปู่เพิ่นให้ลูกแก้วมาหน่วยหนึ่ง เพิ่นว่า เพิ่นให้ลูกแก้วมาหน่วยหนึ่ง เพิ่นก็เลยตีเป็น 0 แค่นั้นล่ะ เพิ่นว่า นี่ล่ะความฝัน ปู่ให้ลูกแก้วมา ตีเป็น 0 แต่ว่าเลขที่เพิ่นซื้อไว้แล้วก็คือ 86 86 กับ 89 ซื้อไว้แล้ว เอา 0 มาใส่ก็เป็น 086 089 แค่นี้ล่ะ เพิ่นว่า ง่ายๆ คันถืกก็สิถืกดอก เพิ่นว่า คันบ่ถืกซื้อจั่งใดก็บ่ถืก แม่นคำเพิ่นครับ เพิ่นเว้าจั่งใดมันก็ถืก แม่นบ่ ซื้อถืกก็ถืก ซื้อบ่ถืกก็แล้ว เพิ่นว่า ฝันดี แต่ซื้อเลขบ่ถืกก็มี เพิ่นว่า แม่นอยู่ ฝันดีซื้อเลขบ่ถืกก็มี เพราะว่าหยัง เพิ่นอาจสิได้โชคอย่างอื่น คือเรื่องการเรื่องงาน หรือสิเป็นโชคอย่างอื่นที่บ่แม่นเลขก็ได้เนาะ ขายที่ขายทางได้เบิดครับผม คำว่าฝัน บางคนซื้อเลขบ่ถืกจักเทื่อ แต่ว่าเฮ็ดอย่างอื่น โชคดีโชคหมาน คือจั่งค้าขาย ค้าขายจั่งซี้ หรือว่าเรื่องการเรื่องงานจั่งซี้ มันก็เป็นไปได้เบิดนะครับเนาะ นี่ครับ นี่แหละสถานที่ที่บ่าวหน่องจะเฮ็ดกระท่อมหลวงปู่ครับผม สถานที่ที่บ่าวหน่องจะเฮ็ดกระท่อมหลวงปู่ ถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญนำกันกับบ่าวหน่อง ก็ทักมาบอกบ่าวหน่องได้ครับผม เพราะว่าคำว่าบุญ มันบ่มีน้อยมีหลายครับ ก็อยู่ที่ว่าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ เว้าจั่งซี้ก็ได้ ไผอยากเป็นเจ้าภาพในการเทพื้นหลวงปู่ เทพื้นเฮ็ดกระท่อมหลวงปู่ บอกบ่าวหน่องได้ครับ บ่าวหน่องก็สิใช้ปูนบ่หลายดอก ก็ประมาณ 3-4 คิว 3-4 คิว ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ บอกครับผม บอกได้ บ่าวหน่องสิอนุโมทนาบุญนำเลยครับผม บ่ได้เฮ็ดให้บ่าวหน่องใด เฮ็ดให้หลวงปู่ครับ ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้เนาะครับเนาะ หรือผู้ใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ถ้าบ่าวหน่องเฮ็ดแล้ว อยากมาไหว้ปู่ก็ได้ครับ บ่ว่ากันเลย ขอแต่ว่าให้มาครับ อยากให้มา มาไหว้ปู่ ถึงสิเป็นสถานที่ส่วนตัว แต่ก็ยินดีต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ครับ เดี๋ยวกำหนดการบ่าวหน่องก็สิกำหนด ถ้าบ่มีหยังผิดพลาด วันที่ 12 ครับ วันที่ 12 สิเอาหลวงปู่มาไว้ครับ สิเทพื้นให้แล้ว แล้วก็สิ อันนี้นะ สิเทพื้นให้แล้ว แล้วก็สิเฮ็ดกระท่อมปู่ให้แล้ว แล้วก็พี่สาวทางไกล เพิ่นก็ว่า เดี๋ยวถ้าปีใหม่ หรือเพิ่นมาช่วงใด เดี๋ยวเพิ่นสิมาไหว้หลวงปู่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็รอเพิ่นอยู่ กับพี่สาวทางไกลล่ะครับ เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ในการปั้นหลวงปู่นะครับเนาะ ปั้นองค์หลวงปู่ แล้วก็มีพี่ๆ FC มาร่วมบุญกัน ก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดกระท่อมหลวงปู่ แต่ว่าเงินเฮ็ดกระท่อมหลวงปู่ก็ยังบ่ทันได้หลายดอก ก็ยังบ่ทันได้หลาย ก็ว่านี่ละ ขาดเหลืออีหยัง เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหามาเพิ่ม แล้วก็แต่ว่าที่สำคัญนี่อยากได้อันเจ้าภาพมาเทพื้นนี่ละ อยากได้เจ้าภาพมาเทพื้น จั่งใดก็มาร่วมบุญนำกันนะครับเนาะ ผู้ใดเฮ็ดบุญก็ได้บุญล่ะครับ ผู้ใดเฮ็ดบาปก็ได้บาป ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ได้แบบนั้นนะครับเนาะ นะ จั่งใดก็ลองมาเบิ่งสรุปเลขไอ้หนุ่มสกลครับ 086 กับ 089 ครับ ฝันว่าปู่พญานาคเอาลูกแก้วมาให้ บอกกันตรงๆ ก็เลย อ้าว เพิ่นก็เลยใจอ่อนละ เพิ่นจั่งบอกนะครับเนาะ จั่งใดก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คือเก่าครับผม งวดใหญ่นี่ วันที่ 1 นี่ เฮามารับโชคใหญ่ไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง แม่ฮันนี่ หลวงปู่หมุน ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องไป ขอดลบันดาลโชคลาภให้เอฟซีบ่าวหน่อง แล้วก็โตบ่าวหน่อง แล้วก็คนรอบข้างบ่าวหน่อง ให้มีแต่โชค ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ สาธุ จั่งใดงวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ อย่าลืมแตกสองโตนำ เลขไอ้หนุ่มสกล 869 กับ 086 กับ 089 บอกไปบอกมาก็สิหลงเลข จะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ